สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม A Alfa Cactus นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมกระบองเพชร สวน Chihuahua Cactus Home นะครับ ตอนนี้น้องเขาก็ได้ ย้ายต้นไม้มาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำป้ายมาแล้วนะครับ ชื่อสวนนะครับ Chihuahua Cactus Home นะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกระบองเพชรข้างในกันครับ ต้นนี้เป็นเมโลนะครับ มีฝักแล้วด้วยนะครับ เมโลก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ อันนี้เป็นถังทองนะครับ แล้วก็ตอบลู อันนี้ข้าวโพดนะครับ อันนี้เป็นใจแอนนะครับ กำลังแตกแขนง นี่เป็นตอบูนะครับ อันนี้เป็น LB นะครับ มี สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นคริสนะครับ สวยมากเลย อันนี้ยิมโนมอนทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นยิมโนมอนอีกตัวหนึ่งนะครับ มอนมีหลาย สายพันธุ์นะครับ นี่ก็เป็นพวก LB อันนี้ก็ LB เหมือนกันนะครับ ก็มีหลายสายพันธุ์ครับ อันนี้เป็นขนนกขาวนะครับ ฟอร์มกอ นี่ก็เป็นขนนกเหมือนกันนะครับ อันต้นนี้อะไร ต้นนี้จำชื่อไม่ได้นะครับ อันนี้เป็น ขนแกะนะครับ อันนี้เป็นขนนก เป็นขนล่มนะครับ ดอกสวยมากสีชมพู อันนี้ดอก น่าจะเป็นสีขาวนะครับ ขนล่มเหมือนกัน ลักษณะขนจะเหมือนร่มนะครับ กลางเหมือนร่ม จะแพงมากกว่า พวกขนนกแบบนี้นะครับ ดอกเยอะมากเลย นี่ก็ขนนกขาวเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้เอาไว้นั่งถ่ายรูปนะครับ อันนี้คางคกนะครับ มีดอกแล้ว ต้นนี้บันเนียนัมนะครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับ กลีบกระทง เหมือนกระทงเปียบเลย อันนี้คลื่นสมองนะครับ กลีบกระทงมีดอก อันนี้อะไรก็ไม่ทราบนะครับ ต้นนี้เป็นยิมโนแม่ลูกดกนะครับ หรือยิมโนแดมชิไอ ด่างนะครับ อันนี้ก็เป็นโลโฟ อันนี้เป็นคาปุตนะครับ คาปุตเมดูซ่านะครับ กิ่งเริ่มแห้งแล้วนะครับ เนี่ยขาดน้ำ อันนี้เป็นไมลิโอนะครับ ให้ดอกแล้ว อันนี้ไมลิโอกิโกะนะครับ ไมลิโอเต่านะครับ ก็มีเยอะนะครับกระบองเพชรของน้องเขา เยอะมาก ต้นนี้ก็สวยดีนะครับ แปลกดี ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ